เร็วเร็วเร็ว
งั้นเริ่มตอนนี้เลยแล้วกันต้นน้ำมันยังอยู่โอเคครับทุกคนพร้อมนะหนึ่งหนึ่งสองสามเรากดอัดแล้วใช่ไหม
ยัง
อัดมาประมาณห้านาทีแล้วพี่
เร็วสิ
อัดตั้งนานละ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ jukucrush Junior ซีซั่นห้าครับทุกคนสวัสดีครับ
เย้
วันนี้นะครับวันนี้เรามาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับทั้ง jukucrush ทีมหลักและก็ jukucrush Junior นั่นเองนะครับผมก็ยังไงก็ตามขอให้ทุกคนช่วยแนะนำตัวแบบ jukucrush ทีมพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าตาดีอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม
โอเค มากติกาของเรานะครับขออนุญาตอธิบายการอยู่ร่วมกันของเราก่อนหนึ่งไม่ขโมยของนะครับสองแพลงได้นะแต่ว่าต้องใช้กฎสามข้อก็คือไม่ทำลายของบ้านเขาถ้าเกิดของบ้านเขาพังก็ต้องเก็บใส่กล่องให้ด้วยห้ามใช้ไฟห้ามใช้ ที เอ็น ที หรือว่าถ้าจะใช้ก็ต้องปกป้องให้ดีและก็ถ้าทำแล้วก็แปะชื่อใบ้หน่อยว่าใครทำแล้วก็ให้ของรางวัลนะครับผมไม่มีการเกรียนนะไม่ไปทุบของคนอื่นนะครับแล้วก็เอ่ออะไรกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีพื้นที่สำหรับส่วนของพื้นที่ใน spawn ช้างนะครับสามารถเก็บของได้แต่อย่าสร้างบ้าน spawn ช้างมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่สิบหก สิบหก สิบหกช้างนะครับในบริเวณตรงกลางนะจุดเกิดนะครับผมเดี๋ยวจะบอกพิกัดอีกทีหนึ่งอย่าสร้างบ้านแถวนี้แล้วก็ไปสร้างที่อื่นเนาะเดี๋ยวแถวนี้จะใช้เป็นพื้นที่สำหรับทำฟาร์มนะครับผมโอเคมีใครสงสัยอะไรไหมมีใครจะบอกอะไรไหม
คำถามครับ
ซีซั่นนี้
ผู้ชนะแน่นอน
มี data pack อะไรบ้างเหรอครับ
อ๋อ data pack นะครับยังมาไม่ครบนะครับผมแต่เราสามารถ craft ของหลายๆอย่างได้นะครับผมอย่างเช่นเราสามารถเอาหิน deepslate ไปทำ piston ได้นะฮะเรามีเอ่อ data pack ครับเพียบไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามในภายหลังเนาะมันยังใส่มาไม่ครบ
ไปไหน
เอาชีวิตรอด
ไปก่อนครับพี่ดูพี่ดูพี่ดูเดี๋ยวก่อน
นี่ไม่ใช่
พี่ดูพี่ดูผมมีคำถามพี่ดู
โอ้ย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 
ว่าว่า
มีเหรอ
กินมา
อ่าพี่ดูปีกปีกครับได้ไหมพี่ดู
อะไรนะปีกครับไม่ได้ครับ
ปีกครับ
ปีกขาไม่ได้
จองห้องแล้วครับผม
ครับ
ก็แยกย้ายกันได้เลยครับผมใครจะแยกไปห้องไหนก็เชิญตามอัธยาศัยครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้ดึงมาเลยตกใจหมด
<laughs> อัดคลิปอยู่
อะไรอัดแล้วเหรอ
นายอัดไหม
อัดสิอัดหน้ามึง ยอกยอก หัวที่หนึ่งเฉย หนึ่งร้อย
ศูนย์โอเค
หนึ่งร้อยเดย์เฉยไปลูก
มาตามเราเพราะว่าของเรามันใกล้ๆกับ jungle
โอเคเฮ้ยใกล้ jungle เหรอ
ใช่
สวย
ใกล้ jungle มาก
หล่อเท่ไปเลยอยู่เลย
เรามีอาหารอยู่เอาไหม ตินนี่คือโหมด hard นะนายต้องเราเออ peaceful
ฮะ วัดแต่ โหมดเซียนครับ
โตินนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นเราไหม
โอเคเซียนจริงว่ะ เห็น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 เฮ้ย เออแล้วออกยังไง
ออกเหรอเราก็ต้องอันนี้แต่ว่าเราต้องมาหาแร่ก่อนเว้ยเพราะว่า คืนแรกมันอันตรายอันตรายแล้วก็โหดร้ายมาก
อันตรายเหรอวะตอนนี้เขาเปลี่ยนโหมดหรือยังอะ
เอ่อเปลี่ยนโหมดยังยังเร็วๆๆกันต้องรีบหาเพชรรีบหาเพชรรีบหาเพชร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 
ต้องได้เพชรแล้วล่ะจังหวะนี้
เออแล้วก็
ว่า
เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เปิดเซิร์ฟใหม่ๆแกะอ่ะเรียบร้อย
วอตตา
ตีฆ่ากันเฉยเลย
จู่ๆก็ฆ่ากันเองเลยบอกแล้ว โลกมนุษย์มันน่ากลัว
ไม่มันไม่น่ากลัวพี่แซมมอนเป็นหมาป่า
เขาเป็นหมาป่าหรือเขาเป็นจิ้งจอกอะ
จิ้งจอก
อ้าว
โดนฆ่าพี่โดนฆ่าอีกแล้ว
ไซมอนพี่ไซมอนมันเกินว่ะเสียดายไม่มีตำรวจ
นี่ไงมีหมอไงหมอหมอเป็นทนาย
หมอเป็นทนาย
เป็นทั้งทนายเป็นทั้งหมอ
เฮ้ยถ่านมันเยอะจังวะบิว
ต้องช่วยขุดๆแล้วแหละ
ขุดมาตั้งนานแล้วเนอะบ้าเลย
ได้กี่ก้อนแล้ว
ได้มาสี่สิบกว่าก้อนแล้ว
เราได้มาสามสิบ
เฮ้ยมันมีอีกว่ะบิวข้างล่างมีอีก
เอาเลยขุดเอาให้หมดให้หมดโลกเนี่ยขุดเซตเนี้ยอิ่มเลยเนี่ยไม่ต้องขุดเพิ่มแล้ว
เออจริงว่ากันแหละเฮ้ยมันมีต่อว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มันมีต่อ ไม่ได้เฮ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วโอเคโอเครอดรอด
รอดแล้ว
นี่ว่าจะหมดเวลาครึ่งชีวิตกับการขุด ถ่าน
ไป เราเดินทางของเราต่อ
โอ้ บ๊อบบี้ ฮัลโหล
โอเค อะไรเนี่ย
บิว มาดูเพื่อนเรามาดูเพื่อนเรามาดูเพื่อนเราดิโอ้ยเหี้ย
ติ้นติ้นติ้น
ตอนแรกยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลย
เออลื่นขึ้นนะ
โอ้ยดูดีขึ้นเยอะเลย ไม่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 
เรียบร้อยติ้น
อะไรวะ
เรียบร้อย ได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว แสดงว่าโอ้ยเชี่ยมาจากไหนเยอะแยะวะนะ
เออทำไมเหล็กมันเจอง่ายขึ้นวะนายได้คิดเหมือนเราไหม
เหมือนกันว่ะอันนี้ก้อนใหญ่เลยนะ
วิติ้นแกะติ้น
เฮ้ยแกะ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 ฆ่ามัน
อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่า
เฮ้ยเหล็ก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 จัดการเลย
ตัดขนก่อนค่อยฆ่า
ได้เลยได้เลย
ฆ่าเลย
ฆ่ามาถึง
ฆ่าแกะ ตัดแล้วตัดขนแล้วฆ่า
ต้องขัด ได้ได้ได้คนใจเย็น
ได้มา
เฮ้ยหมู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  หมูไม่ตาย What the fuck มันหลบแบบดิจิตอล
ตีแกะไม่ได้ตีแกะให้เราที
อ้าวเชี่ย มันหลบแบบ The Matrix อะ เฮ้ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เผา
มันตาย
เผาอาหารเผาอาหาร
เผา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  ไม่มีทานไม่มีทานไม่มีทานเอาเอาไปเอาไป
เดี๋ยวใส่เอง
นี่อะทานแล้วทานแล้ว
เฮ้ยเจอเพชรกันแล้ว
อ่ะ จะมัน diamond อะไร ทำไมรีบจุง ว่าแต่เขาเอาอาหารไหน
ช่วยเราด้วยฆ่าแกะไม่ได้
สักครู่หลับมาแล้ว ฮัลโหลบุ้ย แป๊บนึงลง save save ก่อนเดี๋ยวตาย มาเดี๋ยวฆ่าให้ ฮึ ฮึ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 รอไปก่อนจัดการเลยฮึฮึฮึไม่ตายวะ เฮ้ย
แกะแม่ง
เราฆ่าเราฆ่าแกะเว้ยแต่มัน drop ขนเว้ย ไม่กูว่าเซิร์ฟน่าจะแรง ตาย
ช่วยเราด้วย
บิว เราว่านะเว้ยเป็น The Matrix ว่ะ
แม่ง โคตรเศร้า
เออ มันมีสิ่งมันเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งเดียวที่กูฆ่าแล้วมันไม่ตาย มันคือตัวอะไรกันวะ
อี
เฮ้ย เฮ้ย จุดไฟจุดไฟ มีฟินไหมวะ
แกะลอยได้ติน
ฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
ตอนน้ำเนี่ย
มอซี่สโตนตรงนี้
แสดงว่า แสดงว่า แกะกูแม่ง epic ชิป
พอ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 ไปแกะไป
เฮ้ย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 แกะแกะขยับเฮ้ยเฮ้ยเอาตายเลย
ได้ขนแกะมาห้าอัน
โอม
ขาดอันนึง
เรามีอันนึงเรามีอันนึง
โอเคโอเค
ถือว่า
เองเลยแล้วกัน
อ่าฝากด้วยแล้วกันปุ๊บ
ไหนมันจะเผาเทวติน
มัน ไม่รู้อ่ะวันนี้กูจะกินเสร็จไหมเนี่ย
โอ้ ว้าป้าป้าป้า
โอ้ยบิวหายไปไหน
กินเรา
เฮ้ยกินเสร็จแล้วกินอาหารเร็ว
บทที่หนึ่งทดสอบความอดทน
ทดสอบความอดทนเหรอ
ไป
ไม่น่าไหวโอเคนำ
หาบ้าน
นำอุ้ย
ปุ๊บวางบอกไม่ได้
เฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่า เราจะหน้าสั่นไหมวะ
เฮ้ยหน้าสั่นวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
ได้แล้วหนึ่งช้างได้แล้วหนึ่งช้าง เฮ้ยแกะบิวเห็นแกะไหม
แกะสั่น
โอ้ โหโอ้ย
กระต่าย
กระต่ายกระต่ายสั่นกระต่ายช็อกกระต่ายช็อก
วัวไม่เอาเยอะวัวมาตะ
เยี่ยนี่มันวัว The Matrix
เซ็ง
ทำไมวิวทิ้ง เตียงไว้อย่างนั้นล่ะ
เอ้ยเราเก็บไม่ได้ <laughs> แล้วมันมันมันทุบแล้วมันก็ drop นะแต่มันเก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวออกออกกันก่อน
ออกกันหมดแล้วเอาไงดีวะไม่อยากให้เตียงมันหายไปอ่ะเพื่อน เตียงนะนี่มันเตียงนะ นี่มันเตียงนะ
ไม่เราไม่ออกหรอกเราแค่เฮ้ย
เฮ้ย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 วัวมันจะข่มขืนกูบิว เอิ่ม
ทำไมรวมทินวัวแม่งรวมตัวสองรวมตัว
รู้จักวัวฟิวชั่นปะนี่แหละวัวฟิวชั่นนี่แบบเคยเห็นปะวัวสองตูดอะ
อะ
อะ โอ้
ติน
ฮะ เอาวัวอยู่ๆก็นอนไม่มีใครเก็บศพเนี่ย แฮชแท็กบิววัว
อิน
ฮะ ชาติชั่วไอชาติชั่ว เฮ้ย
เอาได้แล้ว
เฮ้ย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 เอายังไม่จบยังไม่จบมันจะไม่จบอีกมันจะไม่จบอย่าง
นี่แน่
ตัดไม้ตัดไม้
ตินตินข้างหน้าคนตินข้างหน้า
ฮะฮะใคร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 
หน้าคน
ใคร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 เฮ้ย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 ปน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 อุ้ยปนกูจมน้ำปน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 เฮ้ยเขาขี่เรือแสดงว่าเขาต้องเป็นคนที่โหดมากปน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 ทุกคนปนนี่นี่นี่ปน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 เอาไปไหนมานี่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 คุณมานี่คุณมานี่ไปไหนเฮ้ยแม่งหนีกูมานี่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 อุ้ยมันเป็นอะไรชะปัดน่ะปนปนปนนี่คือการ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 ปน อย่าขยับตัวอย่าขยับตัวเยอะอย่าขยับตัวเยอะเอาไปไหนเฮ้ยหนีมันหนีเราเว้ยบิว หนีเรา มันหนีมันหนีเรามันหนีเราเฮ้ยมันติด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 เว้ยมันติดเว้ยเฮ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 ้ยหยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้คุณหยุดยื้อเจ้าทีมตำรวจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปล้นมันใช่เหรอวะเฮ้ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ อย่าขยับอย่าขยับตัวอย่าขยับตัวอย่าขยับอย่าขยับ เฮ้ยบิวนั่นมันเหล็กที่เราจะมีให้นะ
ใช่เราใจดี
ก็เฮียแล้วล่ะเราไม่มีเหล็กใช้เลยนะ
<laughs>
เราไม่มีเหล็กใช้เลยนะบิว
แล้วเขาจะเก็บได้ไหมแค่นั้นแหละ
เราก็เก็บไม่ได้เหมือนกันเลยรู้สึกน่ารักขึ้นมาทันทีเลย
มาทำมาเล่าเรื่องกันเถอะ
มีอะไรมาเล่าเรื่องวะ
จะเก็บได้ มีอะไรให้เล่าบ้าง
อ๋อ งานสังคมครูสั่งมายังทำไม่เสร็จ
เมื่อไหร่เราจะเก็บดาบเราได้
วันแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีกับการเดินเปิดแมปตอนนี้คุณก็จะได้ยินเสียงฝนนะครับเพราะว่าบ้านผมฝนตกเนาะก็หลังจากนี้นะครับบิวก็จะมารับผมเนี่ยไปบ้านใหม่ของเรากันนะครับเพราะว่าผมให้บิวมาเปิดแมปหาที่อยู่ให้ผมก่อนนะฮะ เฮ้ยรอด้วย ไป let's go ไป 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 เฮ้ยนี่มันลามะ
ใช่
นี่มันลามะ
ขึ้นมา
มาแล้ว come on boy ไปเลย let's go ว้าว ว้าวโคตรมันเลย มันเล่นฟันหอก
แล้วพายแล้วก็ต้องมาจอดด้วยมันมันมันเฮ้ย อันนี้อะไรอ๋อ ใกล้แล้วนี่หว่า
ใกล้อะไรครับ
ใกล้จะถึงแล้ว
เย้
อีก
เฮ้ยข้างล่างนี่เรือ
แปด
ไม่
เก้า ไม่สนแล้วโว้ยขับพาไปเลย
ไอ้อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไปแล้ว
ไม่ได้แล้ว
วัดตา ล่วงเรือเลยถ้าเกิดพี่เจอคลิปนี้นะครับคุณไม่ต้องแปลกใจนะคุณทำเซ็ตเนี่ย
โหลดดิเฮ้ย
นี่เองเฮ้ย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 
อันนี้อะไรเฮ้ยสีนี้มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
นี่มันเบบัม bamboo jungle นี่ไง
เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ bamboo ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ
มันเป็น bamboo ไง biome
ขนาดนี้เลยเหรอ
ได้
ขนาดนี้ก่อน
มันเป็น biome
เฮ้ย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 
จะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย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 โคตรฟินบอกเลยว่าฟินมาก
โอเคเรียบร้อยตินนี่คือทางที่นายอยากจะมา
ขอบคุณมาก
มาแพนดี้
ขอบคุณมากมากขอบคุณเลยหลายถ้าอ้ายคิดถึงเฮ้ยแพนด้า
หมาแพนดี้
หมาแพนดี้หมีแพนด้า
ดูมันกินสิ
เฮ้ยบิวสกิลเดน
อย่ามายุ่งกับหมาแพนดี้แล้ว
เออรู้จักคำว่าหมาหมูแล้วเอาบิวไปเลยนะ
มา โอเคตินขอให้โชคดีเราจะ กลับบ้านแล้วแหละว่างๆก็มาหาได้
ได้เลยถ้าเกิดเราไม่ลืม
ขอฝากน้ำบูแป๊บเยอะเกิน
โอเคนี่ก็เยอะเหมือนกันเก็บของแบบนี้สนใจ รับจ้างคนตัดต้นไผ่ครับ ให้หมดเลย ให้หมดเลย ให้หมดเลยเนี่ยที่เหลือเนี่ยเอาไปให้หมดเลย ผมจะไปใช้อะไร จริง
ๆใครอยากได้เอาไปเลย
จะได้เอาไปเลยนะครับ ไม่ห่วงเพราะอะไรเหรอ มาดูนี่สิ
มันไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นแล้วแหละก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับผมสวัสดีจ้าทุกคนก็ตอนนี้ก็เปิดซีซั่นมาได้ประมาณสักสองสามวันแล้วแหละในคลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณวัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ติด การบ้านมากเลยเพราะว่าเปิดเทอมแล้วครูไม่ไม่รู้กำหมัดมาจากไหนสั่งงานแบบโอ้ my god มากแบบสั่งงานได้แบบ เยอะมากเลยนะฮะ <laughs> สั่งงานเยอะก็กำลังนั่งเคลียร์อยู่คือวันหนึ่งก็สั่งงานก็ไม่ใช่น้อยๆเนาะบางคนมันก็ไม่ใช่งานเล็กอะงานมันใหญ่มากเลยเว้ยอย่างเช่นแบบทำสมุดเล่มเล็กอะไรเงี้ยอู้เหนื่อยมากนะก็ วันเสาร์นี้ผมน่าจะได้แบบมานั่งปั่นคลิปกันยาวๆนะ วันเสาร์มาปั่นคลิปแล้วก็เอ่อ ตัดคลิปลงนะน่าจะมีเวลาว่างอยู่เพราะว่าผมนอนประมาณสี่ห้าทุ่มเป็นต้นไป <laughs> นะเพราะว่าเอ่อ งานเยอะจริงนะครับผมมันเป็นงานมันเหมือนแบบมันไม่ได้เขียนนะมันมันเป็นเชิงแบบงานฝีมือศิลปะมากกว่าแล้วผมก็เกลียดงานแบบนี้มากเนะแต่ว่าก็ต้องทำไปเนาะก็อืม โอจะได้เลยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครได้อยากจะทำให้นะครับผมเดี๋ยวจะจะทิ้งไว้ตรงใต้ description นะ <laughs> inbox มานะครับเดี๋ยวส่งงานไปให้ทำนะเออหยอกหยอกหยอกก็โอเค งั้นถ้าเกิดชอบนะก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวว่างๆผมมาเคลียร์เจ้าต้นไผ่ก่อนนะครับพอดีไผ่นี่คือไม่รู้จะเยอะไปไหนนะตัวนี้เคลียร์ไปได้ครึ่งเกาะแล้วล่ะนะฝั่งนู้นก็เหลือนิดๆหน่อยๆประปรายกันไปนะแต่ว่าตัวนี้ก็โล่งแล้ว เดี๋ยวผมจะทำเป็นเอ่อ เอ่อมีคนทักมา เอ่อเป็นอะไรนะ เป็นเอ่อเป็นเมืองนะน่าจะทำน่าจะมีเวลามานั่งทำแหละนะครับผมเพราะว่า นี่แหละโอเคครับผมเจอใหม่ part หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าแล้วเอ่ออัดถั่วดำกัน เอ่อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมพากูอัดคลิปนี่เองตกใจนึกว่าจะอัพกูอัดถั่วดำเอาละเจอใหม่ part หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า